สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับนี่ อันนี้ไปไหนนะครับ ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกัน
มีเมียใช่ไหม
หนีเมียไปเที่ยวป่า นี่นะครับวันนี้เรา จัดหนักนะครับ วันนี้ได้ แขกรับเชิญจาก พิษณุโลกนะครับ
รอชมให้ครับรอชมรอชม
อาจารย์ส่งบูรพานะครับจากค่าย เอส พี กัน นี่ครับเดี๋ยว เจอกันครับวันนี้ โอเคครับโนนอันนู้นก็เป็นเรืออีกลำนะครับ ฝั่งนู้นทั้งเสบียงทั้งคนนะครับก็ ลำนู้นมาสี่คนนะครับ ลำนี้สอง วันนี้ก็คงจะ ได้สนุกสนานและบันเทิง เจ้า
ใส่ก็ไม่น้ำฟิง
โอ้ทุบปลา
มวย ดัง ดังควันขโมงอย่างเงี้ย ตามมันน่าจะครับนะโอ้ โอ้ โอ้ อุ้ยเราเลย
ใช่ไหมครับไม่พอเนี่ย
เนี่ยนะงามๆอยู่นะ
แต่โยงได้ไหม
ครับผมตอนนี้ ที่พักแรมเราก็ เกือบจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นี่นะครับ เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ทำอะไรครับ
หุงข้าวครับในกระทะ
เสร็จแล้วครับ
<laughs> เสือกลืมหม้อมา โอเคครับนี่ เต็นท์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ใหญ่พอสมควรนะนี่น่าจะอยู่ได้ประมาณ ร้อยกว่าคนนะครับเต็นท์เนี่ย
ตรงตรงโมโมเดิร์นเนี่ยรู้ไหมนะ
<laughs> หุงข้าวในกระทะนะครับนี่โอ้สุดยอด แน่นอนนะครับ อันนี้เชฟจากซูดาน ซูดานหรือสันดาน <laughs> โอเคครับนะตอนนี้ก็ ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะครับ สูงมากนะครับ ก็วิว ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำ น้ำจะลึกไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่า ปลามันจะเข้าหรือเปล่าเพราะมันไม่ค่อยมีลานหญ้านะครับ ลานหญ้ามันก็จะท่วมไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆแคมป์เองนะครับ แคมป์ที่เราพักก็อยู่เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผม ไม่โดนต่ำไป ขี่ไม่โดน ครับผมสรุป ผลงานวันแรกนะครับผมก็แห้วตามระเบียบนะครับ <laughs> อันนู้นก็ ไปไหนก็มาไม่รู้ครับ เต็มลำเลยครับแห้ว
หาเฮ็ดหาเฮ็ด
<laughs> แห้วเต็มลำเลย นี่ครับ กับข้าวก็พอได้นิดหน่อยนะครับก็มีปลาของ พี่ส่งนะครับที่ยิงได้นะครับพี่ส่งบุรพานะครับ เมนูอะไรเชฟ
เผาเกลือครับ ปลาไม่มีนะครับมีแต่เผาเกลือ จะโดนมันตายอยู่แล้วนั่นน่ะ หาขึ้นสู่ปลาจีนเลยอะ
อืม
แรงไปอีกไง ตาย
ไปเดี๋ยวมาครับอาจารย์
ไปดักปลาไหลมานะ
นะได้ไหมน่ะ
จังเลย
อันนั้นอะไร
ขาย
ใครดักไว้หมด <laughs>
ขายปลาซิว
มาจวดก่อน
โอ้โห
<laughs>
มืดเลย
เนี่ยตอนนี้ก็มืดแล้วครับเนี่ยพระจันทร์ขึ้นแล้ว นู่นนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
โอ้ แล้วลงอะไรไว้
ทำอะไรครับนะอาตั้ม
อ่าต้มไก่เอง
มามายิงปลานะครับ เอาไก่มาต้ม
นู่นนี่นู่นนี่นี่เอาเผาเอง เออ เดี๋ยวมีปลาเผา
นี่ก็สองเมนูต้มไก่กับปลานิลเผา
ซาซิมิไก่บ้าน
ทำอะไรครับ
เผาปลาครับ
เผาปลาน่าจะเผาแท้ๆนี่นะครับเป็นปลานิล ปลานิลสดๆจากอ่างแม่ท้อนะเผาสองตัวพอวันนี้ไซส์ประมาณไซส์โลกับ
ครึ่งโล
ตัวนี้โลครึ่ง ก็ ถ้าไปซื้อตามร้านนะครับบอกเลยว่า มีสองสามร้อยนะครับ โอเคครับผมตามกันต่อว่าจะได้แดกดีไหม <laughs> ไฟกระสือมานะครับแดงแดงแดงมา
มีสองอัน
ฮัลโหลฮัลโหลไปไหนมาครับ
ต้องได้ลั่นตอนเช้าเนี่ย
ปลาซิวปลาซิว นี่เลยกับโลตัว
ปลาซิวตัวนึงอะ
ตัวเดียว
ตัวเท่าแขนโอ้โหล้ำไปอีก
น้ำบึกเลย
ครับผมเวลาค่ำคืนก็อีกแล้วนะครับ หุงข้าวโดยกระทะนะครับ มันเข้าแล้วแหละข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวเยะข้าวเยะ
มึงลองบีบเม็ดดิ
โคเนี้ยซุกแน่นอน
นี่ ชัวร์
ตัว แต่ไม่ข้าวต้มแต่ไม่ข้าวต้มนิดหน่อย
ไม่
นี่ต้มข้าวให้หมู
บ่แจ้บ่แจ้ ไอ้ว่าสำนวนนี้นะ
ตอนนี้ก็ เวลา <laughs> สี่ห้าทุ่มแล้วก็ดึกแล้ว วันนี้ก็ตอนแรกว่าจะ ผูกเปนอนนะครับก็ไม่ผูกละ
พี่โจเห็นเสื้อกันหนาวไหมพี่
ปูเสื่อนะครับแล้วก็นอนกัน แบบนี้นะครับ
พี่
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับขอนอนก่อนนะฮะ อาจจะตึงๆนิดๆ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าของอีกวันนะครับ ก็เช้าไหมก็ไม่เช้าแล้วครับก็เจ็ดโมงกว่านะครับตื่นสาย วันนี้ บรรยากาศนะครับ ไม่มีเมฆไม่ครึ้มเลยแดดนะครับ ดูแล้วอาจจะอยู่ไม่นานนะครับอาจจะสัก เก้าโมงสิบโมงอาจจะกลับนะครับเดี๋ยวไปดูปลาของอาจารย์อั้นดีกว่า นี่นะครับอันนี้คือ ผู้ชนะแน่นอนแล้วนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ปลาใหญ่ปลาปลาแม่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นะครับโอ้โห
เล็กใหญ่นับหนึ่งอ่ะ
ของแท้นะครับนี่ผู้ผู้ชนะวันนี้ ปลาซิวไซส์เท่าแขนน้องกันนะเมื่อคืนเนี่ย
ปลาซิว เขาแขน
นี่นี่พี่
ฮะ
นี่ได้ได้ได้
อันนี้ลงลงไว้สามผืนนะครับมีในน้ำอีก
ปลดครึ่งปลดครึ่งวันทำครึ่งวัน
นี่นะครับ มีแช่อยู่นู่นอีกสองผืนนะครับ นี่นะ บรรยากาศ เหมือนการเข้าค่ายพักแรมนะครับ พี่ส่งก็ไปแล้วนะครับกำลังจะกลับมา โอ้ยเหี้ยไม่โดน โอเคครับนะก็สรุปผลงานว่า ผมแห้วนะครับ ผมแห้วน้าตั้มแห้วนะครับก็มี น้าอั้นกับ จันส่งแล้วก็ น้อง เอ่อต๋องนะครับที่ได้ปลานะครับ ก็ได้กันคนละตัวสองตัว ส่วนผมก็ยิง ยิงจางตังไม่ได้นะครับยิงไม่โดนสักตัวอ่อนนะครับ เช้านี้ก็ยิงชะโดผิดไปอีกตัวนึง เดี๋ยววันนี้กลับไปกินเมนูปลาดิบดีกว่า เดี๋ยวขอลงไปเก็บของก่อนนะครับ อยู่บนต้นไม้ ต้นอยู่สูงๆเลยนะ
แว่นเอามาใส่ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย สอง
D J New Intro Remix.
ไปไหนบ้างครับ
ยิงปลาครับ
ยิงปลาครับ
โอ้โหอะไรเต็มเรือเลยเนี่ย
โอ้โหแย่เลยนะ
แยะไปหมดเลย
ยังไม่อยากกลับเลยนะ
มือไม้แตกหมดเลยครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้
บงปืนเลยเต็มเรือเลยไปไหนกันมาเนี่ย
ยิงจนมือแตก
จนมือแตก อยากอยู่อีกสักสองวันนะ
ยิงยิงจังตังไม่ได้
คือต้นไม้ตีนบวมอย่างเงี้ย
ถ้าอยู่ต่อนี่ก็ต้องมีเลื่อยตัดต้นไม้ทิ้งมั้งไง
D J New Intro Remix.
โอเคครับนะขอต้อนรับเข้าสู่ครัวอีกแล้วนะครับก็ จากปลาที่ ยิงได้กันมานะครับก็เดี๋ยว ตัวนี้ผมจะทอดราดพริกนะครับอีกตัวหนึ่งก็ ต้มยำนะครับก็แค่นี้พอนะครับเมนูวันนี้ ก็โคตรเหนื่อยเลยครับนอนกลับมาก็นอนเพิ่งตื่นนะครับ ไม่ได้เหนื่อยยิงปลาครับเหนื่อยเหนื่อยปีนขึ้นปีนลงต้นไม้ครับโหสุดยอดเลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหมดเลยนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็พร้อมลุยนะครับตอนแรกว่าจะราดพริกไม่ราดนะครับก็เอาเกลือโรยในกระทะเป็นปลาทอดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มันก็จะเสียเวลาไปนิดนะ หิวแล้วครับเมื่อยด้วยนะ เดี๋ยวลุยเลย ยิ้ม อืม ไหนยิ้มอ่ะ ตั้งใจกิน
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับเราเจอกันในพีหน้าครับสวัสดีครับ